ใดทั้งสิ้นใช่ไหมฮะระหว่าง
ไม่มีไม่มีครับ
พี่อัดกับบังแจ็คในเหตุการณ์นี้ ไม่มี
ไม่มีนะครับเพราะว่าไม่เคยไปยุ่งอยู่แล้วเพราะไม่ได้ให้ราคาแล้วเพราะเขาเป็นสิบแปดมงกุฎถูกไหมครับ
โอ้โห
นะ
ฮะฮะฮะ
เป็นสิบแปดมงกุฎนะครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยแล้วผมก็ไม่ได้ไปเอาเอกสารของเขามาเลยที่ที่ใครมาบอกว่าผมเนี่ยไปหลงเชื่อบังแจ๊กอะผมบอกให้เลยว่ามันถึงได้เป็นอย่างนี้ไงโง่บัดซบ
ฮะ อืมอืม โอ้ คืออย่างนี้พี่ คือมีการพูดถึงขั้นแบบว่าจะส่งคลิป ให้เห็นว่ามีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นแต่พอสุดท้ายท้ายสุดไม่มีคลิปตกลงมันยังไงพี่อัดพี่เคลียร์ชัดๆตรงนี้เลยฮะ
ไม่มี ไม่มี ของผมมีอ่ะ
ของพี่มี
ของผมมีผมมีหมดอ่ะผมให้เลย แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับบังแจ็คด้วยเพราะว่าของผมมันเป็นต่างหากผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า
มีหมดนี่
สิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนี้นะ
ฮะ
ผมมียิ่งกว่าที่ที่เขาพูดอีกนะ
ครับครับ
แต่ตอนนี้ เรากำลังสงสัยว่าทำไมตำรวจเนี่ยนะครับ ถึงต้องบล็อกเบอร์โทรศัพท์ของคนที่ต้องสงสัยหมด มันแปลก
บล็อกเบอร์ของผู้ที่ต้องสงสัยเหรอฮะ
เออมันแปลกมาก ใช่ก็สมมติคนเนี้ย เขาเป็นคนที่ เอาง่ายๆว่าเป็นบุคคลสำคัญนะ
ฮะ
ในคดีนี้
ฮะ
นะปรากฏว่า มีคนไปเช็คชื่อเนี่ยเฉพาะว่าเอ๊ะโทรศัพท์คนเนี้ยหน้าไลน์เป็นใครเนี่ย
อืม
ปรากฏว่ายังเช็คไม่ได้เลยว่าเบอร์คนเนี้ยชื่อนามสกุลอะไรเลย
อือฮึอือฮึ
เออทั้งนั้นที่ทั้งที่นักข่าวเนี่ย คุยกับเขาตลอดว่าเป็นนายกนายขอ
ฮะฮะ
แต่พอพอเขาไปไปไปใส่ในระบบไลน์อ่ะ
ครับ
มันไม่ขึ้นอ่ะ มันถูกบล็อกหมดอ่ะ
อ่า อ่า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 โอเค
มันแปลกอ่ะ เรื่องเรื่องเมื่อกี้ที่คุยเรื่องโทรศัพท์อะครับ
ครับ
นะง่ายมากครับไม่เห็นจะยากเลย
ยังไงฮะ
ถ้าเครื่องเครื่องแตงโมอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
ก็เปิดเครื่องแตงโมเนี่ยแล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเขาเข้ามาจากไหน
อืม
โดยโดยเอาเครื่องเนี่ยไปให้ทางไซเบอร์ครับ
ฮะ
เช็คแป๊บเดียวก็รู้แล้วครับไม่ต้องเช็คปลายทาง เช็คตรงเครื่องน้องแตงโมง่ายมาก
แต่แต่แต่ตอนนี้ยังเป็นปริศนาหรือเปล่าว่าเครื่องแตงโมตกลงอยู่ที่ใครกันแน่
เครื่องอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ว่าแต่ว่าถ้าจะเอาถ้าจะเช็คจริงๆอ่ะเอาง่ายสุดคือถ้าเอาเครื่องไปให้ไซเบอร์เนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าใครเข้ามานะครับทันที
ฮะ อ่ะ
นะ
อ๋อ
จะรู้เลยว่าเข้ามาที่ไหนนะครับ
ได้ครับพี่
แล้วก็ถ้าเป็น Android นะ มันสามารถดูดได้หมดแหละโดยใช้
อืม
นะ เครื่องมือพิเศษของของปอทนะครับ
ครับ
ดูดได้แล้วก็ดูดคลิปเสียงได้แต่ถ้าเป็นถ้าเป็น iPhone เนี่ยดูดคลิปเสียงไม่ได้ถ้าไม่ได้ตั้งถ้าไม่ได้ตั้งแอปก็นะครับ
ครับ
ดูดไม่ได้นะ
ครับครับ
อันนี้อธิบายฟังก่อนง่ายๆนะ
อ่ะโอเคอันนั้นคือประเด็นหนึ่งนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับพี่อาจครับคือตอนนี้โลกโซเชียลเนี่ยมีการตั้งข้อสงสัยนะเขาก็ไปแกะว่าไอ้ที่โพสต์ไอ้คนเนี้ยคนที่ไปโพสต์เนี่ยทั้งภาษาเขียนทั้งวิธีการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตเอ๊ะทำไมภาษามันคล้ายๆคล้ายๆกับของพี่อัด อันนี้ผมถามตรงเลยนะฮะผมเอาสิ่งที่เขาสงสัยเนี่ยตกลงเป็นพี่อัดหรือเปล่าฮะ
โอ้ นี่ฟังฟังก่อนนะ คนคนที่มีคนที่มีไอคาวของน้องแตงโมเนี่ยแม่บอกว่ามีสามคน
ครับ
นะ คนที่สี่เนี่ย นะก็คือปอท
ฮะ
เพราะว่าเขาต้องเอาเครื่องไปดูดถูกไหม
ครับ
อ่า ดังนั้นเวลาที่เขาไปดูดเนี่ย เขาจะต้องเข้าได้ไหมไอ้ข่าวผมถามถามพี่ทุกคนก็ได้เข้าได้ไหมครับ
เข้าได้ไหมฮะอาจารย์
เขาต้องเขาต้องรู้รหัสรู้ทุกอย่างเลยถูกไหม
ฮะ ฮะ
อ่าแล้วเวลาที่เขา <coughs> ดูดจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาเครื่องส่งกลับให้ตำรวจถูกไหม
ฮะ
ตำรวจก็ต้องเอากลับไปให้แม่เขา
ครับ
นะ ประเด็นสำคัญคือเมื่อข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเนี่ยถูกดูดมาแล้วเนี่ย มันจะต้องส่งไปที่พนักงานสอบสวนส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ส่งไปที่ที่เก็บสำรองไว้อยู่ที่ปอทชุดหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็คนที่รู้รู้ไอ้ข่าวของน้องแตงโม นะครับจะกี่คนก็แล้วแต่
อืม
ก็สามารถดูภาพที่อยู่ในเครื่องน้องได้ถูกไหมครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะ อ่าดังนั้นเนี่ย แม่ยังไม่เคยเจอผมเลยนะ
อืม
ต้องบอกกับแม่เขายังไม่เคยเจอผมไม่ได้ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยโทรคุยโทรศัพท์กับผมแม้แต่ครั้งเดียวแล้วผมจะไปรู้ไอ้ข่าวน้องก็ได้ไง
อือฮึ อือฮึ
แล้วผมจะไปรู้อะไรในภาพได้ไงถ้าผมมีนะ ผมเปิดเองไม่ดีกว่าเหรอพี่ทิน
อืม อืม
อ่าถูกไหม
ฮะ
แล้วผมเปิดนะผมผมมีวิธีเปิดได้ดีกว่านี้อีกถูกไหมครับ
ฮะ ฮะฮะ
อ่า
ครับ
แต่แต่ผมยืนยันนะครับว่า เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
อือฮึ
นะตามที่ใครบางคนบอกว่าเป็นเพื่อนรักใครก็แล้วแต่ผมไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วผมก็ไม่เลวขนาดนั้นที่ต้องไปทำกับน้องก็หรอกครับผมบอกให้
อืม ครับ
นะ
ครับ
อ่าผมผมเชื่อว่าไซเบอร์เนี่ยเขาสามารถตอบได้เลยภายในอีกไม่กี่วันหรอกว่า
ครับ
นะครับเครื่องยังไงแต่ของผมเนี่ย
เข้าอีกประเด็นหนึ่งเลยนะฮะพี่อาจบอกว่าทราบข้อมูลจากพลเมืองดีก็คือคนที่กลับตัวกลับใจหรืออะไรสักอย่างสำนึกผิดเนี่ยมาให้ข้อมูลว่าเฮ้ยจริงๆนะพี่อาจมันเป็นอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่มีการจับขาแตงโมมีการเอามีดกรีดข้อมูลนี้ยังไงฮะพี่อาจครับตกลงมันจะมีออกมาให้เราได้เห็น
คือคือ เรามีเรามีคลิปวิดีโอ
ฮะ
นะแล้วก็เรามีภาพนิ่งนะครับ
ฮะ
ที่ เรากำลังเนี่ยผมเพิ่งออกมาจาก ดี เอส ไอ นะกำลังเพิ่งเพิ่งสอบปากคำกันเสร็จ
ครับ ครับ
ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามสามคน
ครับ
ตอนนี้ เราเหลือแค่ว่าเช็คไทม์ไลน์เวลาแค่นั้นเอง ว่าไอ้ตรงที่วิดีโอที่เราได้มาหรือภาพนิ่งที่เราได้มาเนี่ย
ครับ
กับภาพที่เขามีการแก้เวลาเนี่ย มันอันไหนอันไหนมันจริงเนี่ยอันไหนไม่จริงกำลังเช็คกันอยู่แค่นั้นเอง
ฮะ
นะแต่ถามว่ามีภาพทำร้ายไม่มีแน่นอนครับ
มีภาพวิดีโอมีภาพนิ่งที่เห็นนะฮะ ผมขอชัดเจนนิดนึงที่เห็นว่ามีการกระทำแบบนั้นกับคุณแตงโม
ใช่ครับที่ ถูกต้อง นะ
โอ้
ซึ่งผมก็บอกดีเอสไอไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับว่า
ฮะ
เดี๋ยวถ้าผมเช็คเรียบร้อยเนี่ยผมจะเป็นคนมากล่าวหาแล้วว่าใครเป็นคนใครเป็นคนทำร้าย คือทำร้ายทั้งสองคนนะเดี๋ยวผมจะมากล่าวหาเอง
อ่าฮะอ่าฮะอ่ะโอเค
กล่าวหาเป็นฆาตกรรมเนี่ยฆาตกรรมอำพรางนี่แหละเดี๋ยวมากล่าวหาเอง
ครับ
แต่ขอผมใช้เวลาอีกสักสักสองสามวันนะครับ
อืมอืมแต่ข้อมูลนี้อยู่ที่ ดี เอส ไอ แล้วใช่ไหมครับ
อ่าเมื่อกี้เราให้ปากคำเขาไปแล้วเราให้เขาดูอะไรบางส่วนแล้วแต่ว่า
อ๋อให้ดูบางส่วนโอเค
อ่าแต่ว่าเรารอขอเราบอกเขาว่าเราขอให้เวลาเช็คไทม์ไลน์ให้ละเอียดนิดนึง เพราะว่าสิ่งที่พี่แตงพูดเนี่ยก็มีประโยชน์เรื่องของ น้องแตงโมกลัวไม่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 ไปนั่งท้ายเรือ นะเนี่ยก็เป็นประโยชน์ นะครับ
อืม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 